สวัสดีครับ ผม JaKMaN นะครับ วันนี้ผมจะมา Review หมวกที่ผมกำลังใส่อยู่นั่นก็คือ Radio Antenna นะครับผม หมวกนี้ครับเป็นหมวกที่ถ้าเราใส่แล้วนะครับ นี่มันก็จะเขียนรายละเอียดเอาไว้นะครับ MDEF บวกห้า Critical บวกห้า Flee บวกห้านะครับ และสามารถใช้สกิล Lightning Bolt Level หนึ่ง และมีโอกาสเล็กน้อยที่จะร่ายสกิล Thunderstorm Level ห้า เมื่อทำการโจมตีแบบปกตินะครับผม โจมตีแบบปกติก็คือโจมตีโดยที่ไม่ได้ใช้สกิลนะครับ อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเฉพาะระยะประชิดหรือเปล่า หรือว่าใช้ธนูแล้วใช้ได้ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าอาชีพของผมมันระยะประชิดไง อ่า โอเคนะครับผม หมวกนี้เหมาะมากสำหรับสาย Autocast นะครับ คือสายที่โจมตีแล้วให้มันร่ายเวทเองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับข้อมูลบนเว็บนะครับผมที่ผมได้ค้นคว้ามานี่นะครับผม มาดูในส่วนของสคริปต์นะครับผม นี่ครับมันจะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะร่ายสกิลนะครับ Thunderstorm Level ห้า นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทีนี้มาดูดีกว่าครับว่าเวลาเราไปโจมตีจริงๆอ่ะมันจะออกบ่อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอเทมที่เป็น Autocast ออกหมดยกเว้นหมวกนะครับ นี่ผมก็จะเอาออกแล้วก็เอามีดออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แบบโจมตีเร็วๆหน่อยนะครับ นี่ buff อะไรให้หมดนะครับผม ให้มันครบถ้วนนะครับผมมันจะได้แบบตีแบบสะใจหน่อยนะครับ นี่ มาดูครับ นี่ตีไป ไม่รู้ว่ากี่ทีนะครับ กว่าสกิลมันจะออกนะครับ อันนี้คือสดๆเลยนะครับ ไม่ค่อยออกเลยนะครับ แต่ปกติผมรู้สึกว่ามันจะออกบ่อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวมั้งดิ อ่าออกแล้วนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไข่ใบที่แล้วนะครับทำไมมันถึงไม่ออกนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูกัน อ่าออกแล้วครับ ตีไปตั้งเยอะนะครับ ออกประมาณสองที ครับ มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมสำหรับหมวกนี้นะครับ นี่ก็พอได้อยู่เออนี่มีออกติดกันด้วยครับ ออกเบิ้ลเลยนะครับ อ่า โอเคครับก็มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับอ่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้สกิล Thunderstorm เนี่ยมันเป็นสกิลแบบลมอะเนาะธาตุลมครับถ้าไปโจมตีมอนประเภทน้ำเนี่ย มันก็จะแบบมันก็จะโจมตีแบบแรงเลยนะครับผม นะครับชนะธาตุน้ำอะครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าสงสัยตรงไหนถามได้นะครับผมถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับบ๊ายบายครับ